คุณตื่นนอนกลางดึกหนึ่งครั้งสองครั้งหรืออาจจะถึงสามครั้ง และวันรุ่งขึ้นก็กลายเป็นวันที่แสนทรมาน คุณภาพการนอนของคุณเนี่ยลดลงอย่างมากทำให้คุณต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าเรื้อรังไม่สามารถจดจ่อกับงานเล่นกับหลานๆหรือแม้แต่มีความสุขกับการเดินเล่นง่ายๆได้ คุณรู้สึกกลัวเมื่อต้องหาห้องน้ำเวลาอยู่นอกบ้านคุณรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างกระทันหันแทบจะเจ็บปวด บีบให้คุณต้องรีบวิ่งแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนคุณก็ทำได้แค่ปัสสาวะออกมาเป็นสายที่อ่อนและขาดตอนทำให้รู้สึกว่ากระเพาะปัสสาวะไม่เคยว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ ชีวิตทางเพศ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในตัวตนของคุณ ได้กลายเป็นบ่อเกิดของความอับอายและความผิดหวังที่ซึ่งความกลัวเรื่องความไม่สบายกายเข้ามาแทนที่ความปราณหน้าที่จะเชื่อมสัมพันธ์ หากคุณตอบว่าใช่แม้เพียงครั้งเดียวสำหรับคำถามเหล่านี้ หยุดก่อนนะครับหยุดสักครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆผมดร.ธนวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในด้านสุขภาพต่อมลูกหมากและระบบทางเดินปัสสาวะชายภารกิจของผมคือการช่วยให้คุณได้ความมั่นใจความแข็งแกร่ง และคุณภาพชีวิตกลับคืนมาในทุกช่วงวัยสุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับมันเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมเข้าใจ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกแต่ยังรวมถึงความสิ้นหวังและความโดดเดี่ยวที่โรคต่อมลูกหมากโตและอาการผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างทั้งหมดกำลังก่อให้เกิดแต่ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังสิ่งนี้ให้ดีนะครับวันนี้เราจะยุติความทุกข์ทรมานเงียบๆนั้นทางออกที่เป็นธรรมชาติและทำได้จริงนั้นมีมากกว่าและรุนแรงน้อยกว่าที่คุณเคยคิด มันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ยาแต่เป็นกลยุทธ์การใช้ชีวิตแบบองค์รวมผมอยากฟังความคิดเห็นจากคุณมากครับโปรดบอกผมหน่อยว่าคุณกำลังติดตามเราจากประเทศไหนช่วยแสดงความคิดเห็นไว้หน่อยนะครับเพราะการมีส่วนร่วมและความกล้าหาญในการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณคือสิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้เติบโตขึ้นทุกวัน เสียงของคุณมีความสำคัญสำคัญอย่างยิ่งครับวันนี้เราจะพูดถึงพลังของสิ่งง่ายๆอย่างการดื่มวันละหนึ่งแก้ว เราจะมาวิเคราะห์ศักยภาพของชาสมุนไพรห้าชนิด ซึ่งหากใช้อย่างถูกวิธีสามารถทำหน้าที่เป็นยาบำรุงภายในสำหรับต่อมลูกหมากที่โตของคุณได้แต่ก่อนที่เราจะลงลึกถึงชาที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นผมต้องการให้คุณเข้าใจถึงต้นตอของความเจ็บปวดต่อมลูกหมากต่อมเล็กๆขนาดเท่าผลวอลนัทมีหน้าที่สำคัญแต่เมื่อมันเริ่มโตขึ้นซึ่งทางการแพทย์เราเรียกว่าโรคต่อมลูกหมากโตมันก็จะกลายเป็นเหมือนผู้คุมที่คอยกักขังกระเพาะปัสสาวะของคุณสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจคือการโตขึ้นนี้ไม่ใช่มะเร็ง อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือต่อมลูกหมากนั้นล้อมรอบท่อปัสสาวะอยู่ ลองนึกภาพสายยางรดน้ำที่ถูกมือบีบไว้แน่น น้ำซึ่งก็คือน้ำปัสสาวะก็จะต้องพยายามอย่างมากเพื่อที่จะไหลออกมา ความพยายามอย่างหนักนั้นคือสิ่งที่คุณรู้สึก อาการปวดปัสสาวะกระทันหัน ปัสสาวะหยด ต้องพยายามเบ่งเพื่อเริ่มปัสสาวะ และในทางคลินิกเราเรียกว่าอาการปัสสาวะตอนกลางคืน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำลายการนอนหลับของคุณ ที่คลินิกของผม ผมเจอปัญหานี้ทุกวัน คนไข้รายหนึ่ง ผมขอเรียกชื่อเขาว่าคุณสมศักดิ์วัย หกสิบแปด ปี เพื่อความเป็นส่วนตัว ได้สารภาพกับผมว่าเขาเลิกเดินทางท่องเที่ยวกับภรรยา เพราะความวิตกกังวลว่าจะหาห้องน้ำไม่ทันทำให้เขากลัวจนไม่กล้าไปไหน โลกของเขาหดเล็กลง เหลือเพียงแค่ในบ้านและสถานที่ที่เขารู้จักดี นี่คือสิ่งที่โรคต่อมลูกหมากโตขโมยไปจากคุณ มันขโมยอิสรภาพ ขโมยการนอนหลับ และขโมยศักดิ์ศรีของคุณไป วิทยาศาสตร์บอกเราว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี มีหลักฐานของโรคต่อมลูกหมากโต เมื่อเราอายุถึง แปดสิบ ปี อัตรานี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นภาวะที่พบได้บ่อยมากสำหรับผู้ชายสูงวัยยอ ข่าวดีก็คือแม้ว่าภาวะนี้แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ทรมานนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้น เราสามารถลดอาการต่างๆได้ด้วยการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เริ่มต้นจากสิ่งที่เราดื่ม มาพูดถึงการดื่มวันละหนึ่งแก้วกันครับ พิธีกรรมนั้นชาสมุนไพรที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เราจะเน้นไปที่ชาห้าชนิดที่มีหลักฐานทางคลินิก หรืออย่างน้อยก็มีประวัติการใช้แบบดั้งเดิมที่ยาวนาน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสารออกฤทธิ์ที่ช่วยต่อต้านการอักเสบ และช่วยควบคุมฮอร์โมนไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมาก หนึ่ง รากตำแหย่ รากตำแหย่เป็นหนึ่งในสมุนไพรธรรมชาติที่ได้รับการวิจัยมากที่สุดสำหรับต่อมลูกหมากอย่างไม่ต้องสงสัย มันมีสารประกอบที่เข้าไปขัดขวางความสามารถของร่างกายในการผลิตฮอร์โมนไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนจากเทสโทสเตอโรน หรืออย่างน้อยก็ป้องกันไม่ให้มันไปจับกับตัวรับของต่อมลูกหมาก นอกจากนี้มันยังมีคุณสมบัติขับปัสสาวะอย่างอ่อน ช่วยให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่า และที่สำคัญกว่านั้นคือคุณสมบัติต้านการอักเสบ การอักเสบเรื้อรังเป็นตัวขับเคลื่อนเงียบๆของปัญหาสุขภาพมากมาย และต่อมลูกหมากก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นครับ วิธีใช้ชารากตำแยอุ่นๆหนึ่งถ้วยในตอนเย็นก่อนนอน สามารถลดความจำเป็นในการตื่นกลางดึกได้ ข้อควรจำ สิ่งสำคัญคือรากนะครับ ไม่ใช่แค่ใบ เพราะความเข้มข้นของสารพฤกษเคมีที่สำคัญนั้นมีสูงกว่าในราก สอง ชาหญ้าหางม้า พืชชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องฤทธิ์ขับปัสสาวะที่โดดเด่น แต่นี่คือกุญแจสำคัญทางคลินิก ไม่เหมือนยาขับปัสสาวะอื่นๆที่อาจรุนแรงและทำให้เสียสมดุลของเกลือแร่ หญ้าหางม้าอุดมไปด้วยแร่ธาตุโดยเฉพาะซิลิกา ซิลิกามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน และในบริบทนี้มันสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังกระเพาะปัสสาวะได้ เมื่อต่อมลูกหมากสร้างแรงกดดัน กระเพาะปัสสาวะจะต้องทำงานหนักเกินไป หญ้าหางม้าจะช่วยให้กระบวนการปัสสาวะมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีใช้ผมแนะนำให้เป็นตัวเลือกสำหรับดื่มในตอนกลางวัน เพื่อช่วยให้คุณปัสสาวะได้ดีขึ้นในช่วงเวลาที่ยังตื่นอยู่ ซึ่งจะช่วยลดภาระในตอนกลางคืนได้ครับ สาม ชาเมล็ดฟักทอง แม้ว่าการบริโภคน้ำมันหรือเมล็ดฟักทองทั้งเมล็ดจะได้รับความนิยมมากกว่า แต่ชาอ่อนๆจากเมล็ดฟักทองบดก็มีประโยชน์อย่างมาก เมล็ดฟักทองเป็นแหล่งสังกะสีและไฟโตสเตอรอลที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเบต้าซิโตสเตอรอล สารประกอบนี้ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางถึงความสามารถในการปรับปรุงการไหลของปัสสาวะ และลดปริมาณปัสสาวะที่ตกค้างในกระเพาะปัสสาวะ คนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณปรีชา วัย เจ็ดสิบสาม ปี เล่าให้ฟังว่าแค่ไม่รู้สึกว่ามีปัสสาวะเหลือค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ก็ช่วยให้เขารู้สึกว่าควบคุมตัวเองได้อีกครั้ง สิ่งนี้มีพลังอย่างมากทั้งทางจิตใจและร่างกายครับ สี่ สี่ ชาดอกกระเจี๊ยบแดง ดอกไม้ชนิดนี้ นอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้ว ยังมีความสามารถในการต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง มันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำให้เกิดสีแดงเข้ม ช่วยต่อสู้กับภาวะเครียดออกซิเดชัน พูดง่ายๆก็คือ ภาวะเครียดออกซิเดชันเปรียบเสมือนสนิมภายในที่เร่งความชราของเซลล์ รวมถึงเซลล์ต่อมลูกหมากด้วย วิธีใช้ ชาดอกกระเจี๊ยบแดง ไม่ว่าจะดื่มร้อนหรือเย็น ช่วยรักษาสุขภาพของเซลล์ และยังเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมแทนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ซึ่งมีแต่จะทำให้อาการอักเสบทั่วร่างกายแย่ลง เราใช้ชาชนิดนี้เพื่อสนับสนุนสุขภาพหลอดเลือด และต่อต้านการอักเสบโดยรวม ซึ่งจำเป็นสำหรับอวัยวะใดๆที่กำลังมีการเจริญเติบโตหรืออักเสบเหมือนต่อมลูกหมากครับ ห้า ชาเขียว ไม่ใช่ชาเขียวชนิดใดก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นชาเขียวคุณภาพสูงที่อุดมไปด้วยคาเทชิน โดยเฉพาะอีพิกัลโลคาเทชิน สาม แกลเลต หรือ อี จี ซี จี อี จี ซี จี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ไม่ธรรมดา มีคุณสมบัติที่ได้รับการวิจัยว่าเกี่ยวข้องกับการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ ในการปฏิบัติทางคลินิก ผมไม่เพียงแต่แนะนำชาเขียวสำหรับต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังเพื่อสุขภาพโดยรวมด้วย ชาเขียวสามารถช่วยลดการอักเสบ และมีข้อบ่งชี้ว่าอาจช่วยชะลอการลุกลามของโรคต่อมลูกหมากโตได้ วิธีใช้ กุญแจสำคัญของชาเขียวคือไม่ดื่มตอนร้อนเกินไป แช่ไว้ประมาณ สาม นาทีเพื่อประโยชน์สูงสุด และจำกัดการบริโภคในช่วงเช้าหรือบ่ายต้นๆ เพื่อไม่ให้กระทบต่อการนอนหลับเนื่องจากมีคาเฟอีนา ปริมาณที่แนะนำโดยทั่วไปคือ หนึ่ง ถ้วยต่อวันจากชาชนิดใดชนิดหนึ่งเหล่านี้ และต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาของสมุนไพรธรรมชาติคือ ผู้ชายหลายคนลองใช้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เลิก ธรรมชาติทำงานด้วยความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ที่เห็นผลทันที คุณต้องให้เวลาร่างกายอย่างน้อย สาม เดือนของการใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สารพฤกษเคมีเริ่มออกฤทธิ์โปรดปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรของท่าน แต่ชาสมุนไพรไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เหตุผลที่ผู้ชายหลายคนล้มเหลว ก็เพราะพวกเขายังทำผิดพลาดพื้นฐานในวิถีชีวิต ซึ่งทำลายผลลัพธ์ของการรักษาใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมชาติหรือยาแผนปัจจุบัน ผมต้องพูดถึงข้อผิดพลาดเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา เพราะนี่คือจุดที่คนไข้ส่วนใหญ่ของผมได้พบทางออกที่แท้จริงสำหรับความทุกข์ของพวกเขา มาพูดถึงข้อผิดพลาด สี่ ข้อ ที่ทำลายสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณกันครับ ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง การดื่มของเหลวอย่างไม่ระมัดระวังในตอนกลางคืน โดยเฉพาะกาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเบียร์ ผมเคยเห็นกรณีเป็นร้อยๆ ที่ผู้ชายกำลังใช้ยาต่อมลูกหมาก และปฏิบัติตามการรักษา แต่ก็ยังคงมีอาการปัสสาวะตอนกลางคืนอย่างรุนแรง สาเหตุไม่ได้มาจากยา แต่มาจากนิสัยยอ คนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณประเสริฐสารภาพว่า เขาชอบดื่มเบียร์สองแก้วขณะดูฟุตบอลก่อนนอน เบียร์ไม่ใช่แค่ของเหลว แต่ยังเป็นยาขับปัสสาวะที่แรง หมายความว่ามันบังคับให้ไตผลิตปัสสาวะมากขึ้น หากคุณดื่มตอนสี่ทุ่ม คุณก็จะถูกบังคับให้ตื่นตอนเที่ยงคืนและตีสอง นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังทำให้กล้ามเนื้อเดตรูเซอร์ของกระเพาะปัสสาวะคลายตัว และรบกวนคุณภาพการนอนที่เปราะบางอยู่แล้ว จากปัญหาต่อมลูกหมาก วิธีแก้ไขทางคลินิกคือ คุณต้องงดของเหลวอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอน ซึ่งรวมถึงน้ำเปล่า ชา กาแฟ แอลกอฮอล์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล หากกระหายน้ำ ให้จิบพอให้ริมฝีปากชุ่มชื้น แต่อย่าดื่มเกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ในช่วงเวลานั้น นี่เป็นการเสียสละเล็กน้อย เพื่อแลกกับการนอนหลับ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง โดยไม่ถูกรบกวน กาแฟซึ่งเป็นสารกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ ต้องจำกัดไว้แค่ช่วงเช้าเท่านั้น นี่เป็นแนวทางที่ไม่สามารถต่อรองได้เพื่อทวงคืนการนอนหลับของคุณ ข้อผิดพลาดที่สอง การอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกายที่มากเกินไปจากอาหาร ผู้ชายหลายคนเชื่อมโยงสุขภาพต่อมลูกหมากกับการเข้าห้องน้ำเท่านั้น แต่โรคต่อมลูกหมากโตเป็นภาวะที่ถูกหล่อเลี้ยงโดยการอักเสบ การเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ เป็นการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมภายในที่ไม่เป็นมิตร ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นในอาหารของคนไข้คือ การบริโภคน้ำตาลขัดสี คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว และไขมันทรานส์มากเกินไป ซึ่งพบได้ในอาหารจานด่วน อาหารแปรรูปสูงอย่างไส้กรอก และน้ำอัดลม อาหารเหล่านี้มีคุณสมบัติกระตุ้นการอักเสบสูง นะครับ คนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณสมชาย ยอมรับว่า อาหารของเขาร้อยละห้าสิบประกอบด้วยขนมปังขาวก๋วยเตี๋ยวและน้ำอัดลม เมื่อเราเปลี่ยนอาหารของเขา โดยแนะนำให้ทานผักใบเขียวมากขึ้น ปลาที่มีไขมันดีซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามที่ช่วยต้านการอักเสบและงดน้ำตาลเกือบทั้งหมด อาการทางปัสสาวะของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้กระทั่งก่อนที่เราจะปรับยา การอักเสบทั่วร่างกายก็เหมือนปุ๋ยสำหรับการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมากครับ เมื่อคุณลดปุ๋ยคุณก็จะลดการเจริญเติบโต ข้อผิดพลาดที่สาม วิถีชีวิตที่เหนื่อยนิ่งเป็นเวลานาน และภาวะอ้วนลงพุง ข้อผิดพลาดนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ร้ายกาจที่สุด คนที่ใช้เวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานหรือบนโซฟา ไม่เพียงแต่สะสมไขมัน แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมของฮอร์โมนที่ไม่สมดุล ไขมันหน้าท้องไม่ใช่แค่ก้อนไขมันที่อยู่นิ่งๆนะครับ มันเป็นต่อมไร้ท่อที่ทำงานผลิตเอนไซม์และฮอร์โมน คนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณชันชัยมาหาผมด้วยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม และรอบเอว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ไขมันส่วนเกินนี้เพิ่มการเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นเอสโตรเจน และการเพิ่มขึ้นของเอสโตรเจนในชายสูงวัย เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมากได้ นอกจากนี้การไม่เคลื่อนไหวยังส่งผลให้เกิดการคั่งของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานทำให้อาการแย่ลง ผมไม่ได้ขอให้คุณวิ่งมาราธอนนะครับ แต่ขอให้เคลื่อนไหว การเดินเร็ว สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ สามารถลดสัญญาณการอักเสบ และปรับปรุงการเผาผลาญฮอร์โมนได้อย่างมีนัยสำคัญ นี่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ แต่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามไปเพราะคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะโดยตรง แต่เชื่อผมเถอะครับ สุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ คือสุขภาพของร่างกายทั้งหมดของคุณ ข้อผิดพลาดที่สี่ การใช้ยาด้วยตนเองและการขาดการสื่อสารกับแพทย์ นี่เป็นข้อผิดพลาดที่อาจเป็นอันตรายได้ โรคต่อมลูกหมากโตอาจมีอาการคล้ายกับโรคอื่นๆ รวมถึงการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือมะเร็งต่อมลูกหมาก ผมเคยมีคนไข้ที่ใช้การรักษาแบบธรรมชาติหรือยาที่หาซื้อเองเป็นเวลาหนึ่งหรือสองปี โดยไม่มีการประเมินทางการแพทย์ที่เหมาะสม นี่เป็นความผิดพลาดครับ หลักการคือไม่มีสิ่งใดมาทดแทนการวินิจฉัยทางการแพทย์ได้ การรักษาไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมชาติหรือยาแผนปัจจุบัน ต้องอยู่ภายใต้การดูแล ความอับอายต้องไม่สำคัญไปกว่าสุขภาพของคุณ โปรดพูดคุยกับแพทย์บอกอาการของคุณตามตรง สุขภาพของผู้ชายเป็นเรื่องต้องห้ามที่เราต้องทำลายกำแพงนี้ลง ตอนนี้เราได้แก้ไขข้อผิดพลาดแล้ว มาสร้างทางออกกันครับ ชีวิตไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี แต่ยังเป็นการผสมผสานสิ่งที่ดีเข้ามาด้วย ผมอยากให้คำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริง สี่ ข้อ ซึ่งเมื่อทำร่วมกับการดื่มชาที่คุณเลือกในแต่ละวัน จะช่วยให้คุณควบคุมสุขภาพของตัวเองได้ มาพูดถึง สี่ ทางออก และคำแนะนำที่ปฏิบัติได้จริงกันครับ หนึ่ง การฝึกกระเพาะปัสสาวะ และการปัสสาวะตามตารางเวลา นี่เป็นคำแนะนำเชิงพฤติกรรมที่ได้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับความรู้สึกปวดปัสสาวะกระทันหัน และความถี่ในการปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ ก็เหมือนกล้ามเนื้ออื่นๆ สามารถฝึกฝนได้ เมื่อคุณรู้สึกปวดปัสสาวะกระทันหัน แนวโน้มคือการรีบวิ่งเข้าห้องน้ำทันที แต่ถ้าคุณไปปัสสาวะทุกครั้งที่รู้สึกอยากเพียงเล็กน้อย คุณกำลังฝึกให้กระเพาะปัสสาวะของคุณ เรียกร้องให้ไปปัสสาวะด้วยปริมาณน้ำปัสสาวะที่น้อย ซึ่งจะทำให้วงจรการปัสสาวะบ่อยๆดำเนินต่อไป ทางออกคือการปัสสาวะตามตารางเวลา พยายามกลั้นปัสสาวะไว้ ห้า หรือ สิบ นาที เมื่อคุณรู้สึกปวดครั้งแรก ทำอะไรบางอย่างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความจุของกระเพาะปัสสาวะ เริ่มต้นด้วยการไปห้องน้ำทุกหนึ่งหรือสองชั่วโมง และค่อยๆยื้อระยะเวลาออกไปอีกสิบห้านาที เมื่อเวลาผ่านไปกระเพาะปัสสาวะของคุณจะคุ้นเคยกับการเก็บน้ำได้ในปริมาณที่มากขึ้นก่อนที่จะส่งสัญญาณเตือนฉุกเฉิน นี่เป็นกระบวนการทางจิตใจและร่างกายที่ช่วยให้คุณกลับมาควบคุมได้อีกครั้ง สอง อาหารที่หลากหลายสีสันและพลังของไฟโตสเตอรอลจากธรรมชาติ หลักการง่ายๆคือถ้าการอักเสบคือปัญหาสารต้านการอักเสบจากธรรมชาติก็คือทางออกผมได้พูดถึงชาสมุนไพรไปแล้วแต่ผมต้องการให้คุณเสริมสร้างอาหารของคุณด้วยอาหารที่ต้านการอักเสบและอุดมไปด้วยสารประกอบที่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกับในชา เรากำลังพูดถึงไฟโตสเตอรอลซึ่งเหมือนกับคอเลสเตอรอลจากพืช มันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมาก คุณจะพบสารนี้ได้ที่ไหน ในเมล็ดฟักทองที่กล่าวถึงไปแล้วแต่ยังมีในถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันงาและจมูกข้าวสาลีคุณควรเพิ่มการบริโภคไลโคปีนด้วยไลโคปีนเป็นแคโรทีนอยด์ที่ให้สีแดงแก่มะเขือเทศและแตงโมการศึกษาพบว่าไลโคปีนมีฤทธิ์ที่ปกป้องเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากเคล็ดลับสำคัญคือไลโคปีนจะถูกดูดซึมได้ดีขึ้นเมื่อมะเขือเทศถูกทำให้สุกเช่นในซอสมะเขือเทศที่ปรุงด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย กลยุทธ์คืออาหารที่อุดมไปด้วยปัจจัยเหล่านี้ควบคู่ไปกับผักตระกูลกะหล่ำอย่างบรอกโคลีและกะหล่ำดอก ซึ่งช่วยในการเผาผลาญเอสโตรเจนได้ดีขึ้นเป็นยาที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถบริโภคได้ สาม การฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือเคกลอ หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายแบบเคเกลเนี่ยมีไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากครับผู้ชายก็มีอุ้งเชิงกราน และการออกกำลังกายแบบเคเกลเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการปรับปรุงการทำงานของระบบปัสสาวะอุ้งเชิงกรานคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่รองรับกระเพาะปัสสาวะและช่วยควบคุมการไหลของปัสสาวะเมื่อคุณเป็นโรคต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากจะขัดขวางทางเดินและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานต้องทำงานหนักขึ้นหากกล้ามเนื้อเหล่านี้อ่อนแอ อาการปัสสาวะหยดหลัง ปัสสาวะเสร็จและความเร่งด่วนจะแย่ลง วิธีทำก็ง่ายมากครับ ขมิบกล้ามเนื้อที่คุณจะใช้เพื่อหยุดการไหลของปัสสาวะขมิบค้างไว้ห้าวินาทีแล้วคลายเป็นเวลาห้าวินาทีทำซ้ำสิบครั้งวันละสามรอบคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณพิชัยวัยหกสิบปี บอกผมว่าอาการปัสสาวะหยดหลังปัสสาวะเสร็จเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอับอายที่สุด หลังจากฝึกเคเกลเป็นเวลาหกสัปดาห์อาการหยดนั้นเกือบจะหายไปหมดมันเป็นการออกกำลังกายที่มองไม่เห็นซึ่งคุณสามารถทำได้ที่โต๊ะทำงานหรือขณะดูทีวีและผลลัพธ์ที่ได้นั้นยิ่งใหญ่มาก สี่ การจัดการความวิตกกังวลและความเครียดเรื้อรัง ความเครียดเรื้อรังเป็นปัจจัยที่ทำให้อาการของต่อมลูกหมากโตแย่ลงอย่างน่าทึ่งเมื่อคุณกังวลหรือเครียดระบบประสาทซิมพาเทติกของคุณหรือการตอบสนองแบบสู้หรือหนีจะถูกกระตุ้นสิ่งนี้มีผลเสียหลายอย่างมันเพิ่มความตึงเครียดที่คอกระเพาะปัสสาวะและกล้ามเนื้อเรียบของต่อมลูกหมาก เหมือนกับว่าความเครียดกำลังบีบกำปั้นที่มองไม่เห็นรอบท่อปัสสาวะของคุณ นอกจากนี้ความเครียดยังเปลี่ยนแปลงสมดุลของฮอร์โมนทำให้คอร์ติซอลเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไปหล่อเลี้ยงการอักเสบทั่วร่างกายที่เราได้พูดถึงไปแล้ว ทางออกไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ แต่เป็นความสม่ำเสมอกับการปฏิบัติที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ซึ่งอาจเป็นการทำสมาธิ การหายใจลึกๆ หรือแม้แต่งานอดิเรกที่ทำให้คุณเพลิดเพลิน การฝึกหายใจลึกๆ เป็นตัวอย่างที่ดี มันจะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อเรียบผ่อนคลาย เพียงแค่ ห้า นาทีของการหายใจลึกๆ หายใจเข้านับถึง สี่ กลั้นหายใจนับถึง สี่ หายใจออกนับถึง หก ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเคมีในร่างกายของคุณ ทำให้กระเพาะปัสสาวะสงบลง และให้ต่อมลูกหมากของคุณได้พักผ่อน ผมได้มอบเครื่องมือให้คุณแล้ว ชาสมุนไพร ห้า ชนิด เพื่อต่อสู้กับการอักเสบจากภายใน การวิเคราะห์ข้อผิดพลาด สี่ ข้อที่คุณต้องแก้ไขทันที และคำแนะนำที่ปฏิบัติได้จริง สี่ ข้อ เพื่อทวงคืนการควบคุมกระเพาะปัสสาวะและชีวิตของคุณ คุณมีความรู้แล้ว ไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องทนทุกข์ทรมานในความเงียบต่อไป และปล่อยให้อวัยวะเล็กๆนี้มาเป็นตัวกำหนดทิศทางการนอนหลับและความสุขของคุณ การเปลี่ยนแปลงคือการตัดสินใจที่คุณทำในวันนี้ เริ่มต้นด้วยการดื่มวันละหนึ่งแก้ว และงดของเหลวก่อนนอน โปรดกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ หากข้อความนี้เป็นประโยชน์กับคุณ แบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับผู้ชายคนอื่นๆที่คุณรู้จักซึ่งกำลังทนทุกข์อย่างเงียบๆ สมัครสมาชิกช่อง หากคุณยังไม่ได้ทำ เพื่อให้ชุมชนของชายผู้กล้าหาญนี้เติบโตต่อไป และฝากชื่อประเทศของคุณไว้ในความคิดเห็น ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของคุณ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นแพทย์ของคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ